เอ๊ะเด็กๆสังเกตไหมคะว่าวันนี้คุณครูถืออะไรมาด้วยเอ่ย เห็นไหมคะ อ่า ถูกต้องค่ะ กระทงนะคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้กันในหน่วยวันสำคัญก็คือวันลอยกระทงค่ะ วันลอยกระทงมีความสำคัญอย่างไรนั้น มีประวัติความเป็นมาอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ประเพณีลอยกระทงนั้น เชื่อว่าประเพณีนี้ได้สืบต่อกันมายาวนานตั้งแต่สมัยสุโขทัย ในรัชสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เราเรียกประเพณีนี้ว่าพิธีจองปะเรียนหรือการลอยพระประทีปค่ะเด็กๆ
เห็นไหมคะเด็กๆ ประเพณีลอยกระทงเป็นประเพณีไทยที่ดีงาม ที่เราชาวไทยได้กระทำสืบต่อกันมายาวนาน สำหรับกิจกรรมวันลอยกระทงของแต่ละพื้นที่ก็จะมีความเหมือนและความต่างขึ้นอยู่กับประเพณีวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่นะคะ แต่ละพื้นที่จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ สำหรับภาคเหนือนะคะ ก็จะเป็นประเพณียี่เป็งนะคะ เป็นการลอยโคมในวันเพ็ญเดือนสิบสองนะคะ โดยเชื่อว่าเป็นการลอยทุกข์ลอยโศกให้หมดไปค่ะ มาถึงภาคอีสานกันบ้างนะคะ ภาคอีสานนะคะก็จะเป็นประเพณีไหลเรือไฟนะคะ โดยเชื่อว่าจัดขึ้นเพื่อเป็นการขอขมาลาโทษแม่น้ำคงคานะคะ แล้วก็เป็นการปล่อยทุกข์ต่างๆนะคะ ให้ลอยไปกับสายน้ำนั่นเองค่ะ มาถึงภาคกลางกันบ้างนะคะ ภาคกลางจะมีรูปแบบในการจัดงานเป็นงานวัดจัดประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันก่อนวันลอยกระทง ซึ่งมีการแสดงแสงสีเสียงอย่างงดงามตะการตาเลยทีเดียวค่ะ คราวนี้ก็มาถึงภาคใต้ของเราแล้วนะคะ ภาคใต้ของเราก็จัดกิจกรรมวันลอยกระทงในทุกๆจังหวัดค่ะ แต่ว่าจังหวัดที่จัดยิ่งใหญ่มากที่สุดก็จะเป็นจังหวัดสงขลาที่อำเภอหาดใหญ่นะคะ จะมีการจัดงาน งานลอยโคมไฟสีสันเมืองใต้ แต่ไม่ว่าจะภาคไหนๆนะคะ ก็มีวัตถุประสงค์เดียวกัน นั่นก็คือเพื่อเป็นการแสดงสำนึกถึงบุญคุณของแม่น้ำที่ทำให้เราได้ดื่มได้กินและก็ได้ใช้นะคะ ตลอดจนเป็นการขอขมาต่อพระแม่คงคา ที่เราได้ทิ้งสิ่งปฏิกูลต่างๆลงไปในแม่น้ำ อันเป็นสาเหตุให้แหล่งน้ำไม่สะอาดและเน่าเสียนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของกระทงนะคะ ประเภทของกระทงอาจจะจำแนกได้จากวัสดุที่นำมาใช้ในการจัดทำกระทงนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะคุณครูก็นำเสนอ สาม ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือกระทงที่ทำจาก วัสดุ จากธรรมชาตินะคะ อย่างเช่นใบตองนะคะ ค่ะสำหรับข้อดีของกระทงที่ทำจากวัสดุจากธรรมชาติหรือว่าใบตองนะคะ ก็คือเอ่อหาง่ายประหยัดนะคะ สามารถที่จะนำเอาวัสดุจากธรรมชาติใกล้ๆตัวรอบๆบ้านของเรานะคะ มาประดิษฐ์มาตกแต่งนะคะ ให้สวยงามนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ ก็เอ่อธรรมชาติต่างๆนะคะ ก็สามารถย่อยสลายได้ด้วยตนเองด้วยนะคะ มาถึงประเภทที่สองนะคะ ก็คือกระทงที่ทำจากขนมปัง และก็กระทงที่ทำจาก ไอติมนะคะ กรวยไอติมนะคะ ในประเภทที่สามนะคะ ก็สองประเภทนี้นะคะ มีข้อดีค่ะ ก็คือ ง่ายสะดวกหาซื้อได้ง่ายนะคะ แล้วก็สีสันสวยงาม อีกทั้งนะคะ สามารถย่อยสลายได้ แล้วก็เป็นอาหารของสัตว์น้ำปลาต่างๆได้ด้วยนะคะ แต่ว่า เอ่อ มีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งค่ะ ก็คือเราเนี่ยจะต้องซื้อนะคะ กระทงนะคะยังมีอีกหลายประเภทเลยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองไปเรียนรู้เกี่ยวกับกระทง แล้วก็นำความรู้เนี่ยมานำเสนอให้กับเพื่อนๆในห้องเนี่ยได้รู้จัก แล้วก็ได้ เข้าใจเกี่ยวกับกระทงมากขึ้นนะคะ แล้วก็บ้านไหนนะคะที่ทำกระทงแล้วอย่าลืมนำมาโชว์เพื่อนๆแล้วก็คุณครูด้วยนะคะ ผ่านในห้องไลน์ กลุ่มห้องเรียนหรือในคลาสสตาร์ทก็ได้นะคะ คุณครูรอดูอยู่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ